คุณหลายๆมาแต่ไส
เบิ่งค่ะลูกเป็นไอ้ FC อยู่
เอื้อยมาแต่ไส จากไสกรุงเทพบ่
มาจากกรุงเทพค่ะพอดีมาบุญกับพาวลี
จ้า
แข่งเรือจ้ะ
บ้านอยู่ทาวารีบ่อ๋อท่านนี้จะลงกรุงเทพ
เออมีเจอเงิน เด็กเธอขวาโตตนละจ้ะ
ทางนี้จะลงกรุงเทพอ๋อจ้าจ้า
พอดีอันมาขอหวยเพิ่นนำเนี่ย
ได้ตัวนี้บ่
จ้ะ707
อ๋อเดี๋ยวสิลองเสี่ยงอยู่คือกันนี่ก็ได้จักสิได้ตัวใด
แล้วก็เสียงคุณน่ะนะตามที่เราตลอด
อ๋อ จ้าจ้าขอบคุณหลายๆเด้อ
เป็น FC น้อง
เจอ
จ้าจ้า
หญิงจ้า
ขอบคุณหลายๆโอ้ยลงกรุงเทพตัวช่วงนี้
FC หลาพอดีเลย
จ้า
จ้าจ้าขอบคุณค่ะพี่น้อง
เจอ FC หลาพอดีเลย
พี่น้องหญิงจ้า
พี่น้องจ้าจ้าฮะ
โอนเงินให้เพิ่นก่อนบัดนี้ซื้อลอตเตอรี่เพิ่น
พี่ เดี๋ยวพี่
จ้า
ของเพิ่นจังเอาเนาะเดี๋ยวของอ้ายเพิ่นจัง
แล้วก็เสียงคุณอยู่สิ
จ้าจ้า
เพื่อนมันไปแสดงอยู่ชลบุรี
แม่มือแมน
เริ่ม
แมน
จ้า
มือแรงอยู่ไอ้ปทุม
จ้า
อยู่ปทุมจ้าจ้าอันท้ายแล้วติบ้านท้ายแล้วว่าซั่นสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องคะ ก่อนเดินทาง
จ้ะ
ตามอีหล่าอุ๋งอิ๋ง
เสื้อร่วมบุญกันได้นะพี่นะซื้อแม่ฮันนี่
ตามวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เพื่อวันเกิด
จริงๆเพิ่นทั่วภาคกลางภาคตะวันออกเนาะกะ 2-3 มื้อแล้วนะคะเพิ่งว่างที่จะมีโอกาสได้ตามไปถ่ายคลิปมาฝากมาตอนพี่น้องนะคะก่อนเดินทางขอแวะศาล แม่ฮันนี่ศรีอีสาน นะคะขอโชคขอลาภเดี๋ยวมาสายมูก่อนจักน้อยหนึ่งพี่น้องเพื่อเพิ่นให้โชคในการเดินทางเที่ยวก่อนนี่ตามลงไปทั้งนั้น กะซ้ำไปซื้อเลขพี่น้องเที่ยวก่อนก็ได้ซ้ำไปถือเลขเที่ยวนี้สิประวัติศาสตร์ซ้ำรอยไหมนะ <laughs> เพื่อเพิ่นให้โชคเนาะเดี๋ยวไหว้แม่เพิ่นก่อนละกันนะคะจ้ะ เพื่อเพิ่นให้โชค <laughs> จ้ะ โอ้ลืมจุดธูป
เอาได้นะคะโชคลาภนะคะ เสื้อสีแดงนะพี่นะเอาได้นะคะ25 บาทจ้า
ระวังเลยเนาะ ไหน ปักไหน
ปักได้ค่ะด้านซ้ายก็ได้นะ เสื้อแม่ฮันนี่
ใครทำมาพี่
ตรงนี้ก็ได้เนาะ
นี่แหละทำมาเพราะว่าจะจัดงานวันเกิดคุณไงร่วมบุญกันได้นะสกรีนหน้าหลังจ้า
อ๋อ อ๋อ
ตัวละ299 บาทได้มาก็นี่แหละบูรณะใส่ซองเองจ้า
เพิ่นว่าถ้าแม่น ขอโชคขอลาภนำเด้อค่ะแม่เอ่ยบัดตานี้ ให้เดินทางปลอดภัยสิไปหาอีหลาอุ๋งอิ๋งพุ่นละนะคะ
พ่อเอาตัวไหนคะ
ขอโชคขอลาภนำเด้อเอื้อยเอ้ย
ได้นะพ่อนะ
มาแวะขอค่าน้ำมันรถน้ำแม่มัน
หลายกว่าค่าน้ำมันรถเพิ่นก็ให้อยู่
ให้มาไล่อีหลาน้ำเนาะ
ห้า สามตัวได้นี่เด้อ
ห้าบอก
สามตัวเด้อ
สามตัวใช่ไหม
สามตัวเด้ออันเพิ่นเอาออกมาวางไว้ทางนอกนี่คือหยัง
อ๋อเอาเข้าไปสิ
ต้องเอาเข้าไปบ่
เอาเข้าไปเลย
แม่นบ่ แม่นบ่แม่นบ่คะ
ลวกไม้เลยจ้ะ
ลงไม้เลยเนาะหรือจังใดบ่เป็นหยังหาแล้ว เอ้า แม่นอยู่บ่
น้อยหนึ่งเนาะตัวจริงเลย
ฮะ เอาไม้บ่หรือจังใดอธิษฐานใหม่เนาะเบิ่งหันลูกบอลเพิ่นเอามาวางไว้ข้างนอกนะคะขอใหม่เด้อค่ะ สามตัวบน ไปสอง
สองตัวแรก
สอง สองสี่
สองสี่ อย่างนอกปัตตานีเลขสามตัว
สองสี่
วิ
พี่น้อง
เลขอีหลาได้เลขอีหลาได้
พี่น้องเลขอีหลาเลยเด้อ
สองสี่หนึ่ง
241อุ้ยคนกิ้งลูก
จริงเลย
เลขอีหลา
เฮ้ยบ่อยากเชื่อ บ่ได้แนมเด้อพี่น้องสองตัวล่างเด้อ
สองตัวล่างเด้อที่นี่
สองตัวล่าง อุ้ยคนกิ้งลูก
เอา
214ด้วยจ้ะ
สิหาซื้อได้อยู่บ่
241
อี
241
เรียบร้อยแล้ว
หลา อีหลาเดินพรมแดง
เรียบร้อยแล้ว
จ้านั้นเรียน
สองรางวัล
บอกแขนเพิ่นแล้วพี่น้อง
แมนอุ้ย
บอกแขนเพิ่น
สองยังเบิ่งหันนะ
241 พอดีเลย
214หรือ41เมื่อกี้ อุ้ยข่อยสั่น
241 เลขล่าง
8ค่ะ
8
เลขล่างเด้อ
เลขล่างพี่เท่าไหร่เปิด
ขอสายมู่ในเด้อพี่น้องเด้อจักหน่อยหนึงอย่าว่ากันเด้อถือบ่ถืออย่าว่ากันเด้อเราก็จับให้เบิ่งนำกันนี่ล่ะเด้อถือบ่ถืออย่าว่ากันคนคักๆก่อนอีกตัวหนึ่ง
แบ่งได้สองใบ
81
81เอา
ได้สองใบได้สามใบ
ได้เลขบ้าน
81
ได้เลขบ้านหนู
81
เลขบ้านบ่
บ่เอื้อย
จ้าไปนี่
โชคดีเด้อเอื้อยเด้อจ้าจ้า
จ้า จ้า
โอ้ยพี่น้องคะแบบสั่นเลยบางหันนี้อีหยังเกาะ3โต
เลข 241
241
เป็นเลข
เลข 2 โตเป็น
อีหลาเลยสองรางวัลเขาเจ้าตีเนาะ
81นะคะ พี่น้องสาวน้ำยืนคนคิงลูกผู้ใดซื้อไว้แล้วให้โชคให้มาเด้อค่ะเลขอีหลาเลย เป๊ะเลยเด้
เป๊ะเลยแหละ
แม่นบ่เอื้อยติดตามอยู่แม่นบ่
แม่นจ้ะที่ตามอยู่ที่ตามอยู่
มันคือสิ คักแท้แม่นอยู่บ่เอ้ย โอ้ยบ่ฮู้เด้อตอนนี้บ่ทันได้ซื้ออยู่เด้อพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้นะก็เดินทางพี่น้องค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็คือสายมูเตลูเด้อพี่น้องก็ แล้วแต่โชคแต่ลาภผู้ใดบ่มักก็ผ่านนะคะบ่ให้มีดราม่าพี่น้องแล้วก็สาวน้ำยืนกำลังจะเดินทางตามอีหลาอุ๋งอิ๋งไปทางภาคกลางไปกรุงเทพก็เลยว่าเดี๋ยวแวะขอพรแม่ฮันนี่ขอโชคขอลาภนำเพิ่นเพื่อเพิ่นให้ค่าน้ำมันรถในการเดินทางเที่ยวก่อนน่ะพี่น้องคะเฮาก็ได้เฮ็ดมาไล่ให้อีหลาเกือบ 30,000 ด้วย53เนาะ เมื่อนั้นที่บอสโจให้โชคนะคะ ก็เลยว่า ถ้าเทื่อนี้ สาวน้ำยืนยังตั้งใจมาไล่หลักล้านให้อีหลาอยู่เด้อพี่น้องส่วนจะเป็นไปได้จังใดนั่นหรือจังใดนั่นกะจังว่ากันนะคะถ้ามีโชคลาภวาสนาก็คือสิได้เนาะ บ่แม่นมอมเมาพี่น้องแต่เราเชื่อส่วนบุคคล <laughs> เอาทายมาหาพี่น้องเบิ่งเบิดแล้วบ่เอื้อย
ตัวไหนคะ
241มันเลขอีหลาเลยนะเบิดบ่เอื้อย <laughs> มาหาพี่น้อง
81
มี412
เออแหม
412 412 2ชุด ไม่แน่นะ จับก็ได้
241บ่มีเลยนะ
จ้าเพราะเลขกลับแม่ฮันนี่
ป้าพี่น้องแล้ว 81เด้เอื้อย
81มีอยู่จ้าแป๊บนึงนะ
81มีเยอะด้วยจ้าสวัสดีค่ะ
81 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มี18
เอาอยู่ค่ะ
นี่ไง
81อ่ะ81เลขล่างเอาอยู่ค่ะเอื้อย
มันเป็นเลขชุดแต่ว่าเพิ่นแบ่งไปค่ะค่ะหนูคิดแค่280ค่ะ
เอ้ยพี่น้องเอ้ย ค่ะ พาดแม่สัน
สักใบครับนั่น
มันเป็นชุดสามใบย่ายเพิ่นบ่มีเงินเพิ่นขอแบ่งไปใบ150เพราะว่าที่จริงเลขชุดน่ะมันขาย400เองค่ะ
ปาด
ค่ะ ค่ะไว้แล้วเรา
เบิดแล้วเนาะเอ้ย81
แป๊บนึงนะ
เอาแต่เลขล่างก็ได้
นี่ไง แปดเอาไหม
อุ้ย กลับอยู่บ่พี่
กลับนะ
เอา
ตัวใดอีกว่าจ้า
โอเคพ่อละเอื้อยอะ
จ้าจ้าจ้าเฮงๆนะ อันนี้ของไหว้เพิ่นเด้อขอบคุณจ้าเดี๋ยวขอกับแม่ให้นะ
สาธุค่ะ จ้ะ เสี่ยงโชคไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อสาวน้ำเงินกะเอาตามนี่แหละนี่แหละซื้อแล้วเด้อบัตตาเนี่ยแต่ว่าบ่ได้ซื้ออันตัวนี้บ่แม่นเอ้ย อันบ่ได้ซื้อ บ่ทันได้เลขอีหลาอยู่เด้อพี่น้องได้แต่เลขเจ้าของเด้อ
เลข 14ดัง
มันมีตัวกลับ
บ่ดังจังใดอยู่แขนเพิ่นเปิดเจอเนาะ
อ๋อบ่ค่ะบัดนี้กับพ่อสอแม่ฮันนี่เพิ่นเกิด14ค่ะ
อ๋อบ่
แล้วก็อันสวคนที่14บอกเพิ่นเลือก
โอ้ยถ้ามันออกอีหลีก็เงิดดอกเนาะ
ตำรวจนะแม่
เนาะเอื้อยว่าบ่
เห็นว่า12งวดที่แล้วเนี่ย
เพื่อใจไว้แน่เด้อพี่น้องถ้ามันออกอีหลีก็สิเงิดแห้ง
12 งวดที่แล้วเพิ่นสิ
นี่ FC นี่ FC เราเองมานั่งคุยกันก่อนเนี่ย
เดี๋ยวจะให้ทำอีกคลิปหนึ่งต่างหาก
บ่เอานี่ล่ะนี่ล่ะเอาสวัสดีค่ะเอื้อยอีกตัวนึง
ค่ะ
อันเอื้อยหยังก่อคะ
พี่ไก่ค่ะ
พี่ไก่
ช่อง YouTube เป็น
ซองมาเขา
จ้ะ
ยายไก่ Channel แต่ก็บ่ได้เฮ็ดหลายดอก
อ๋อ มีช่อง YouTube นำ
จ้าก็เลยติดตามพี่เรา
ป้ามีช่อง YouTube นำอยู่บ้านใดก็เอื้อยอยู่บ้านใดก็
กัน <chuckles> อยู่ท่าวรีค่ะเครื่องในจ้ะ
ทาบารี แต่ว่ามาจากทาง
จากกรุงเทพค่ะ
นั่งทางกรุงเทพอ๋อ
พอดีมาเอาบุญแข่งเรืออยู่บ้าน
มาพ้อกันมาทักกัน FC อีหลาอุงอิง
ค่ะ <chuckles> จ้ะแม่นจ้ะ
แล้วบางหันก็ได้รุ่นไปน้ำกัน
แม่นค่ะ
เลขอีหลาเลย
เลขเดียวกันเลยเรียกปลอกแขนเพิ่น
ซื้อหรอบ่เอื้อย
ซื้อเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้ยก็ดีแท้ ตอนนี้ว่าได้ซื้ออยู่
ได้ 14
ได้อยู่บ่เอื้อยโอ้เอามันๆเด้อ
ได้ จ้ะ
จ้าจ้าน้องบ่ทันได้แต่กะถ้า FC ได้ก็ดีใจนำนั่นล่ะเนาะ
ค่ะ
ถ้าออกอีหลีก็เงิดอยู่เด้พี่น้อง
<chuckles>
แต่ว่าออกบ่ออกบ่ทันฮู้เนาะเอื้อยถ้ารุ่นนำกัน
แม่นเป็นมันเป็นการเสี่ยงดวงกันเนาะโชคไผโชคมันจ้ะ
จ้า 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 ฝากความถึงอีหลากับพ่อโจนะ
โอ๊ยจักสิว่าจั่งใดแล้วมาพ้อ <laughs>
<laughs> อยากฝากหยังถึงลูกสาว
แฟนพันธุ์แท้ ฝากฮอดลูกสาวบ่ค่ะอั่นติดตาม
จ้า
น้องอุ๋งอิ๋งตั้งแต่แรกๆเพิ่นมาออดิชัน
จ้า
จ้ะตั้งแต่มื้อนั้นฮอดมื้อนี้บ่เคยบ่ติดตามหมอลำดอกมาติดตามของนี่ล่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้ะแม่น
แม่นบ่ ตั้งแต่มื้อนั้นฮอดมื้อนี้เบิ่งจนตาเปียกตาแฉะเบิดแล้ว
เบิ่งจนตาเปียกตาแฉะค่ะจนเขาบอกว่าโอ๊ยเบิ่งอิหยังล่ะสูเพิ่นว่า <laughs>
อัน มีความรู้สึกจังใดอีหลาได้รางวัลสองรางวัล
น้ำตาไหลนำ
น้ำตาไหลบ่เอื้อย
แม่นนั่งเฮ็ดงานนำก็เบิ่งจ้องจอไปจั่งซี้ค่ะ
แม่นบ่
แม่น
บ่มีผู้ใดบ่น้ำตาไหลเลยพี่น้อง
แม่นค่ะขนลุกนำอีกต่างหาก
คนอีหยังเข้าวงการบ่ทันพอปี
แม่น 5-6 เดือนหนึ่งเนาะ
คว้ารางวัลใหญ่ระดับประเทศสองรางวัลใหญ่
แม่นค่ะแม่นๆ
ป๊าดเนาะ
ติดตามเพิ่นแทบทุกช็อตเลย
จ้ะ แม่นบ่คะ
แม่น
โพดแฮงพี่น้องโพดแฮง
มีเที่ยวหนึ่งอั่นเป็นอุปสรรคว่าสิไปเบิ่งอยู่ตะเกียงอันอิหยังเกาะล่ะไอ้อยู่ นนทบุรีนั่น
จ้า
อยู่ไอ้มีนบุรีนั่นฝนตกเลยบ่ได้ไป
จ้า ฝนตก อ๋อจ้าจ้านี่กันนี้ขึ้นมาบ้านว่าเบิ่งแข่งเฮือแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่ทาวารีว่าซั่น
แม่นค่ะ
จะกลับหรือจะ
จ้ะ กลับมื้อใด
กลับวันจันทร์จ้ะ
อ๋อตั้งใจแวะมานี่
แม่นค่ะแม่นเมื่อคืนมานอนคืนกลางคืนอยู่ศรีสะเกษ
อ๋อ อ๋อ
จ้ะ
จ้าจ้าเอื้อยเอาขอบคุณค่ะเอื้อยเนาะ
ขึ้นหอดเด้อจ้าอุ๋งอิงสู้ๆ
จ้าจ้า
FC ที่ตามตลอดเด้อจ้า
จ้าขอบคุณค่ะเอื้อยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะกะฝากตอนกันเนาะกะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ พี่น้องเตือนกันไว้ก็คือว่าบ่ซื้อบ่เสียค่ะ ถ้าซื้อก็มีเสียมีได้นะคะ ขอบคุณหลายๆพี่น้องเดี๋ยวจะออกเดินทางแล้ว เดี๋ยวจังติดตามคลิปกับสาวน้ำเย็นต่อไปนะคะ อยู่ดีมีแห้งหักแพงแบ่งปันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะจ้ะ